อ่า ถ่ายได้แล้วค่ะ ตามต่อ ตามต่อ วันนี้น้องณิชาจะทำภารกิจแบบว่า ตามหาสีชมพู
เจอพี่คนที่ขึ้นรถครูมา
อะไรนะคะ บ้านยายแต้มมีปลาด้วยค่ะทุกคน เมื่อคืน เมื่อคืนนี้ถ่ายจะ จะไม่เห็นตัวปลา แต่วันนี้ตัวปลา โอเค สวยมากเลย
เห็นพี่คนที่ขึ้นรถครูมนพด้วย
อ๋อ เห็นพี่คนที่ขึ้นรถกุมารนพด้วย อ่า ตามต่อ
ใช่
ค่ะ ตามต่อ
อันนี้ไงสีชมพูอ่ะ
อะไรคะ
เนี่ยสีชมพูอ่ะ
อ่าสีชมพู
เจอพอดีเล
นี่มันคือปากกาลบได้ค่ะ
ย
สีชมพู อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยวคุณแม่แกะให้
แล้วก็ลบได้คือลบตรงไหนอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวไอ้นี่มันจะทิ่มมือ
ลบตรงไหน ลบตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องเอาออกก่อน
เฮ้ยมันไม่มียังลบตรงนี้หรอ
มี มันน่าจะอยู่ในนั้นแหละ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกที โอ๊ย
อืมอืม
โอเคค่ะ อ่า ตามต่อ ตามต่อ เอาอะไรอีกคะ
ไม่
จะเกินงบไหม คุณแม่ก็อยากจะกินเหมือนกันแบบว่ามัน
อันนี้เพิ่งสามสิบสองจ้ะ
มันร้อน
แม่เติมชีวิตสักขวดสิ
อ่ะซีวิ ณิชาเอาไหมคะนี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องณิชาจะมารีวิวของสีชมพูนะคะ
รีวิว
น้องวันนี้น้องณิชาจะมารีวิวของสีชมพูนะคะ
<laughs> รีวิว
ชุดสีชุดสีชมพู อันนี้นะคะปากกาสีชมพูนะคะเมื่อกี้ก็รีวิวไปแล้ว
โอเค
ต่อไปน้ำสีชมพูเพิ่งแกะไปเมื่อกี้อันนี้ก็ยังไม่รีวิว
ต่อไป
อันนี้ก็น้ำสีชมพูค่ะน้ำสีชมพู
ดัสมิล สีชมพูต่อไป
อันนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ
ค่ะ อีกชิ้นหนึ่ง
ต่อไป นี่ค่ะสีชมพูค่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่น้องชายไม่เคยลุ้นนี่เลยค่ะกล่องสีชมพูกินได้นะคะขนมนะคะ
กล่องนี้เป็นกล่องโดเรมอน
นม
ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างของน้องณิชา
นี่นะคะ
ใส่ทุกอย่างของน้องณิชา ไม่ว่าจะเป็น